คลิปนี้โค้ชโฟจะมาสรุปนะคะ ประมาณ สิบ นาที หก สัญญาณคุณกำลังแชทกับสแกมเมอร์ค่ะ เพื่อทำให้เราทุกคนมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็รู้ได้ว่าจุดไหนที่เราจะสังเกตได้ว่าหนุ่มฝรั่งที่เราแชทที่เราคุยนั้นน่ะ กำลังหลอกลวง คนคนนี้ไม่ใช่ไม่ตรงปก ไม่ตรงโปรไฟล์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หก สัญญาณบ่งบอกได้เลยว่าคนเนี้ยสแกมเมอร์ หนึ่งเลย They are far far away เขาอยู่ไกลแสนไกล ยากต่อการที่จะมาพบคุณด้วยเหตุผลทางหน้าที่การงาน อาชีพยอดฮิตของเหล่าสแกมเมอร์นะคะ ที่สังเกตได้เลย หนึ่ง ทำงานเกี่ยวกับบ่อน้ำมัน สอง เป็นทหาร ยู เอส Marine นะคะ หรือว่าเป็นหน่วยซีลต่างๆนะคะ เป็นทหารทำงานที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศอยู่ใน แหล่งที่แบบว่า ธุรกันดารนะคะ แล้วก็ไกลไม่สามารถที่จะแบบว่า มาพบเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือแบบว่าคืออาชีพที่แบบเป็นจุดที่สังเกตได้ง่ายๆเลยนะคะ อา อาชีพหมอนะคะ เป็นหมออาสาที่ไปทำงานในแหล่งธุรกันดาร เอ่อ อย่างเช่นเป็น เป็นหมอที่แบบว่าเออไปอยู่ใน เอ่อ พวกกองทัพเรือนะคะ พวก เอ่อ ทหารเกี่ยวกับว่าคือกอง เอ่อ รบอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เอ่อ อยู่ในแหล่งที่แบบธุรกันดาร หรือเป็น เอ่อ ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับ เอ่อ งานก่อสร้างในต่างประเทศ ทำธุรกิจนะคะ ที่จะต้องเดินทางแบบว่าคือไปในแหล่งที่แบบว่า เอ่อ ที่อยู่ไกลนะคะ แบบว่าคือมายากเดินทางยากอะไรต่างๆเหล่านี้ นะคะ เป็นอาชีพยอดฮิตอะที่ พวกเหล่าสแกมเมอร์จะ เอามาอ้างนะคะ อ้างอิงบนโปรไฟล์ของเขานะคะ เป็น เป็นอาชีพที่แบบว่า เอ่อ ดูดีอะ โปรไฟล์ดี แต่ว่าคือเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือน เอ่อ เปิดเผยตัวไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบ คือทำงานแบบว่า เอฟ บี ไอ อะไรอย่างนี้ มันก็จะมีในลักษณะนี้ที่เราคือถ้าเจอปุ๊บนะคะ ให้เอ๊ะเอาไว้ก่อน เอ๊ะเอาไว้ในที่นี้นะคะ ก็เราก็ระวังนะคะ แต่ว่าไม่ได้ว่าระแวง คือมีสตินะคะ ให้เอ๊ะเอาไว้ก่อน แต่ยังไงก็ขอให้เอ่อ แชทไปก่อน คุยไปเพื่อที่จะได้สังเกตข้อต่อต่อไปที่โค้ชโฟกำลังจะบอกต่อไปนี้ ข้อที่สองค่ะ ที่สังเกตได้ง่ายๆคือโปรไฟล์ของเขาดูดีเกินความเป็นจริง อย่างที่บอกแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น รูปถ่าย หรือว่าข้อความที่เขียนอาชีพอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ขอให้สังเกตเลย ถ้าเป็นแบบอาชีพเป็นหมอนะคะ ก็คือรูปโปรไฟล์เป็นยังไง ดูหล่อเกินความเป็นจริงไหมอะไรเงี้ยค่ะเอาง่ายๆว่าโปรไฟล์ของเขาจะดูดีเกินความเป็นจริงอ่ะดู perfect นะคะทุกคนนะคะสามคือเขาต้องการสานสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณในเวลาอันรวดเร็วคือเอ่อพอทักแชทเข้ามาคุยปุ๊บเนี่ยคือ คำพูดอ่ะมันจะดู ดูไม่เป็นธรรมชาติอะค่ะ ชื่นชมเราเกินความเป็นจริง เอ่อบอกรักแบบเร็วมากรวดเร็วภายในระยะเวลาที่แบบว่าคือคุยกันแค่ประมาณบางทีเอ่อ สองสามข้อความแชทคือบอกรักบอกชอบชื่นชมเราแบบคือเกินความเป็นจริง ส่งข้อความยาวเหยียดมาเล่าประวัติให้เขาให้ประวัติของเขาให้เราฟังแบบละเอียดยิบ ตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง ข้อความแรกนะคะข้อที่สี่คืออยากให้คุณปิดโปรไฟล์ นะคะในเวลาอันรวดเร็วเพียงแค่แชทประมาณ สองถึงสาม ข้อความหรือว่าวันหนึ่งสองวันอยากให้เราปิดโปรไฟล์แล้วเขาจะปิดโปรไฟล์ก่อน ปิดโปรไฟล์แล้วจะบอกเราว่าผมปิดโปรไฟล์แล้วนะเพราะผม พบคุณที่จริงใจผมต้องการสานสัมพันธ์กับคุณผมต้องการ แต่งงานกับคุณผมอยากจะสร้างอนาคตกับคุณผมอยากเรียนรู้คุณให้มากกว่านี้ผมจริงจังกับคุณผมไม่อยากหาใครแล้วลักษณะแบบนี้คือมันเกิดขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็วมากอันนี้คือจุดที่คุณต้องเอะนะคะ อยากให้เราปิดโปรไฟล์ เพื่อคุยกับเขาเพียงคนเดียวเช่นกัน นะคะ แล้วก็เขาจะขอ contact เราส่วนใหญ่นะคะสแกมเมอร์ส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะต้องการคุยผ่าน WhatsApp ไม่คุย Skype ไม่ขออะไรที่แบบว่าเป็นวิดีโอคอลอะเอาง่ายๆอะนะคะ อยากจะให้เราปิดโปรไฟล์นะคะ ที่เขาปิดโปรไฟล์ในเวลาอันรวดเร็วเพื่อต้องการให้เราตายใจนะคะว่าเขาจริงใจและอยากจะมาหาเราจริงๆนะคะจากนั้น step ที่ห้าข้อที่ห้าคือ พอคุยไปแบบว่าสนิทสนมกันบอกรักเราจนเราแบบตายใจแล้วตกหลุมรักเขาแล้วเนี่ย เขาจะหาเหตุผลนะคะ อ้างว่ามาไม่ได้นะคะมายังมาหาเราไม่ได้อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ ในในช่วงที่เขาปิดที่ปิดโปรไฟล์ไปเนี่ยเขาจะเริ่มพูดคุยเรื่องสร้างอนาคตกับเราจะส่งเงินมาให้เราสร้างบ้านจะส่งเงินมาแบบว่า เอ่อเป็นค่าสินสอดไว้ก่อนล่วงหน้านู่นนี่นั่นต่างๆนานาจากนั้นเขาก็จะหาข้ออ้างว่ายังมาไม่ได้ด้วยเรื่องดราม่าต่างๆนานานะคะ สุดท้ายค่ะ จุด จุดสุดท้ายเลยที่คือคุณ confirm ได้เลยค่ะว่าคนนี้คือสแกมเมอร์แล้วผู้ชายคนที่กำลังหลอกคุณนะคะ จบด้วยการขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน หรือเอ่ออยากจะให้เรานะคะจะส่งของส่งเงินส่งนู่นส่งนี่มาให้แล้วคุณต้องจ่ายเงิน เพื่อที่จะได้รับของสิ่งนั้น นะคะ เอ่ สิ่งที่มันจะทำให้คุณคือสังเกตได้แล้วก็มั่นใจเลยว่าคือผู้ชายคนนี้คือเป็นสแกมเมอร์ก็คือมันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทุกคน ไม่ว่าจะใดๆก็ตามหากมีการขอความช่วยเหลือเรื่องเงินหรือ คุณจำเป็นต้องจ่ายเงินเพื่อ เอ่อ จะได้ของที่เขาส่งมาถ้ามีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วคุณต้องจ่าย นั่นคือ confirm ไปเลยค่ะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผู้ชายคนนี้เป็นสแกมเมอร์กำลังหลอกลวงคุณ เพราะว่าคือตอนนี้สแกมเมอร์มีมีวิวัฒนาการ ขึ้นมาแบบ พัฒนาขึ้นมาหลายเท่าจนบางทีบางครั้งหาจุดจับได้ยากนะคะเพราะว่าตอนนี้สแกมเมอร์มันกล้าที่จะเปิดกล้องคุยกับเราสแกมเมอร์ ตอนนี้ไม่ได้มาเพียงแบบว่ารูปแบบแบบเป็นพวกผิวดำหรือว่าอะไรนะคะมาในรูปแบบคนผิวขาวแล้วก็มีแก๊งคือมีคนไทยนะคะร่วมกระบวนการด้วยจุดๆนี้เป็นจุดที่เอ่อ เราก็สังเกต แล้วก็หาจุดจับได้ยากเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาทำเป็นกระบวนการแล้วมีคนไทยเข้าไปร่วมกระบวนการตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจำไว้อย่างเดียวค่ะว่า คือหากมีการที่ต้องจ่ายเงินหรือขอความช่วยเหลือเรื่องเงินนั่นคือคุณกำลังโดนหลอกผู้ชายคนนี้ ไม่มีตัวตนจริง คำว่าไม่มีตัวตนจริงในที่นี้คือโปรไฟล์ของเขาไม่ตรงปกค่ะผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นผู้ชายที่ตรงในโปรไฟล์ไม่ได้เป็นแพทย์ไม่ได้เป็นทหารไม่ได้เป็นนักธุรกิจใดๆทั้งสิ้นคือเป็นเพียงพวกหลอกลวงสแกมเมอร์ที่จะมาหลอกลวงและหาผลประโยชน์จากคุณทางเว็บไซต์หาคู่เท่านั้นแล้วเขาเอาเรื่องความรักการแต่งงานที่เป็นจุดอ่อนของผู้หญิงไทยมาใช้หลอกคุณให้ตายใจเพื่อจะหลอกเอาเงินเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วในหกข้อนี้สังเกตนะคะมี จุดเอ๊ะในหลายๆข้อในหกเรื่องนี้นะคะเราไปลองสังเกตสิ่งสำคัญที่จะทำให้พิสูจน์ได้คือ เอ่อคุณขอคุยผ่านกล้องค่ะขอคุยผ่านกล้องในระยะเวลาที่แบบว่าคุยกันไปสักระยะหนึ่งขอเปิดกล้องคุยให้เขาพาเราดูบ้านดูช่องนู่นนี่นั่นถาม นะคะถึงเรื่องเอ่อ เอ่อส่วนตัวของเขาที่มันลึกซึ้งลงไปนะคะการสนทนาต้องเป็นไปแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ระยะเวลาในการที่จะบอกรักบอกอะไรมันต้องไม่รวดเร็วขนาดนั้นนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ